ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี ชาวชุมชนทิพวัล เฮ มติประชาคมจัดให้มีจุดจำหน่ายสินค้าราคาจับต้องได้เพื่อชุมชนต่อไป ที่ลานกิจกรรมสวนสาธารณะหมู่บ้านทิพวัลตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายธนาพัฒน์ ลีรัตน์กรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลบางเมืองพร้อมด้วยประธานและคณะกรรมการชุมชนทิพวัลทั้งสี่ชุมชน ได้ร่วมกันจัดทำเวทีประชาคม เพื่อขอมติจะให้มีจุดจำหน่ายสินค้าราคาจับต้องได้ต่อไปภายในชุมชนหรือไม่ ซึ่งจุดจำหน่ายสินค้านี้ดำเนินการโดยคณะกรรมการชุมชนทั้งสี่ชุมชนประกอบไปด้วยชุมชนทิพวัลหนึ่ง สอง สาม และห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้มาดูแลรักษาสวนสาธารณะของหมู่บ้านทิพวัลให้สวยงาม และสะอาดเรียบร้อยทั้งนี้เป็นการดำเนินการเป็นการชั่วคราวเท่านั้น เพื่อรอเวลาให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์โอนสวนสาธารณะให้แก่เทศบาลตำบลบางเมืองมาดูแลรักษาสวนสาธารณะของหมู่บ้านต่อไป โดยมีตัวแทนและกลุ่มพี่น้องชาวชุมชนหมู่บ้านทิพวัลคอนโดซิตี้วิวชุมชนบ้านสวนและชุมชนพฤกษาทาวน์ที่ให้การสนับสนุนมาใช้จ่ายสินค้าตลอดมา ต่างเดินทางมาร่วมกิจกรรมเวทีประชาคมในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก ก่อนคณะกรรมการผู้นำชุมชนจะขอมติชาวบ้าน นายธนพัฒน์ ลีรัตน์กรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลบางได้บรรยายสรุปถึงวัตถุประสงค์ผลได้ผลเสียของการเปิดจุดจำหน่ายสินค้าราคาจับต้องได้เพื่อชุมชน จึงได้ขอมติชาวบ้านโดยการให้ยกมือหากเห็นด้วยกับการเปิดจุดจำหน่ายสินค้าของชุมชนชั่วคราวในบริเวณสวนสาธารณะ ซึ่งผลปรากฏชาวบ้านทั้งสี่ชุมชน ต่างยกมือสนับสนุนให้เปิดจุดจำหน่าย สินค้าราคาจับต้องได้เพื่อชุมชน โดยมองว่าชาวชุมชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ไม่ต้องเดินทางไกล ประหยัดค่าใช้จ่ายและยังเป็นการกระจายรายได้หมุนเวียนภายในชุมชน ทั้งนี้ภายหลังเสร็จกิจกรรมการทำประชาคมแล้ว ได้มีผู้นำชุมชนและชาวบ้านบางส่วนได้มาเปิดโรงทานเลี้ยงอาหารให้กับผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนหลายร้านด้วยกัน โดยมีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่อสมหมู่ห้าตำบลบางเมืองมาอำนวยความสะดวกด้านจุดคัดกรอง ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า
นั่นแหละคุณจะเห็นว่าเทศบาลเขาจะมาทำอะไร นะครับมีสองเรื่องซึ่งผมจะต้องทำให้ก็คือ ยกที่ที่เป็นที่บริษัททิพยสินเนี่ยให้กับเทศบาลแล้วยกที่ ที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวรอบหมู่บ้านเราเนี่ยทั้งหมด ที่เป็นของบริษัทเทพารักษ์ยกให้กับเทศบาลเขาขอ เทศบาลผมมั่นใจว่าประชาคมเนี่ยเทศบาลเขาเห็น เขาคง
แล้วก็เก็บค่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากทรัพย์สินเป็นร้อยล้านเนี่ย เราสามารถทำมาทำได้
วันนี้เราจัดเวทีประชาคมเกี่ยวกับเรื่อง ถามประชาชนว่าอยากต้องการที่ให้มีการจุดจำหน่ายสินค้าราคาจับต้องได้ในพื้นที่ ทิพวัลต่อไปหรือไม่นะฮะเพราะว่า มันมีความไม่เข้าใจกันหลายหลายหลายคนที่ไปร้องเรียนจากจังหวัดต่างๆว่า ทาง ชุมชนทิพวัลเนี่ยชุมชนทิพวัลหนึ่งสองสามและห้าเนี่ย มาจัดร้านค้าเนี่ย ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย ปรากฏว่าวันนี้เราก็มาจัดวิธีประชาคมเพื่อต้องถามถามประชาชนว่ายังให้คงจุดจำหน่ายสินค้าอันนี้ไว้หรือเปล่าเพราะว่าการจัดตั้งจุดจำหน่ายสินค้าราคา จับต้องได้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะทำการค้าเป็นเป็นอาชีพแต่เพื่อต้องการหารายได้มาดูแลสาธารณูปโภคในหมู่บ้าน ซึ่งคือสวนสาธารณะของเราเนี่ยมันไม่มีใครที่จะเอาเงินมาช่วยเหลือเพราะว่า พื้นที่นี้เทศบาลเขาก็ยังไม่สามารถจะเข้ามาดูแลได้ แต่ตอนนี้มันเป็นนิมิตหมายที่ดีว่า ทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยซึ่งเป็นผู้ดูแลที่ดินแปลงนี้ เขาก็ จะยกที่ดินแปลงนี้ให้กับเทศบาลไป เพราะเขาไม่สามารถที่จะ จัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้เมื่อจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรไม่ได้ก็ตามกฎหมายพรบจัดสรรเนี่ยก็มีทางเดียวคือยกให้กับเทศบาลให้เป็นสาธารณะถึงตอนนั้นเนี่ยเทศบาลเขาก็จะมาดูแลทางชุมชนก็จะถอยตัวออกมา ส่วนร้านค้าเนี่ย มันจะมีต่อไปหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของเทศบาลต่อไปนะครับนี่คือวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายนิมิตหมายที่ดีที่ประชาชนเนี่ยมาให้ความร่วมมือในนี้ประมาณหลายร้อยคน นะซึ่งเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีเยอะไม่เคย มีประชาคมครั้งใดเลยที่มีเยอะแยะขนาดนี้เลย นั่นก็แสดงให้เห็นว่าคนในทิพวัลส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็ยังเห็นด้วยในการให้มีคง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.